ซีรีส์ Nick and Rick พิซซ่าเตาถ่าน ตอน ป่าฮิตเทอร์วูด หวัดดีแดริล ตอนนี้นายคงจะรู้สึกได้สินะว่า เราไม่ได้ส่งนายไปยังพื้นที่คริปเปอร์ร็อกรัน มาเป็นเวลานานมากแล้ว ทางเราต้องขออภัยด้วยจริงๆที่ทำให้นายรอมานานขนาดนี้ แต่เนื่องจากอยู่ๆก็มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแบบที่ทางเราไม่ทันได้คาดฝัน ทางเราจึงตกลงกันว่ามันคงจะเป็นการดีที่สุดที่เราจะรักษาบุคลากรอันทรงคุณค่าของเราไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หรืออย่างน้อยๆก็รักษาไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะ ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ตอนนี้ดูเหมือนว่าสภาพการจะค่อนข้างดีขึ้นแล้วสำหรับการส่งพนักงานของเราให้กลับไปจัดส่งที่คริปเปอร์ร็อกรันอีกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น ทางเรายังได้รับคำสั่งซื้อที่เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ทั้งจากพื้นที่เดิมและพื้นที่อื่นๆที่นายยังไม่เคยย่างกรายเข้าไป ด้วยเหตุนี้เอง นายจึงจะถูกส่งไปยังพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ของฮิตเทอร์วูดฟรินจ์ หรือชายป่าฮิตเทอร์วูดในการจัดส่งครั้งหน้า และถ้าหากนายรู้สึกคุ้นเคยกับชื่อนั้นละก็ มันก็อาจจะเป็นเพราะ ป่าฮิตเทอร์วูดนั้นเป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่ทางเหนือสุดของคริปเปอร์ร็อกรัน ที่นี่ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมในหมู่นักเดินป่าและ backpacker รวมถึงคนเก็บเห็ด ส่องนก และผู้ที่ชอบเรื่องราวลี้ลับอีกไม่น้อย และในส่วนท้ายที่สุดนั้นก็คงจะต้องขอขอบคุณ ผู้อยู่อาศัยสุดสะพรึงจากคริปเปอร์ร็อกรัน ที่ผลัดกันมาเยี่ยมเยียนป่าแห่งนี้อยู่เป็นนิจ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าพวกเขาคือตัวการของเหตุการณ์แปลกๆส่วนใหญ่ ที่ถูกรายงานว่าเกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่านี้ก็มีตั้งแต่การพบเห็นร่างลึกลับ แสงวูบวาบและเสียงแปลกๆปะปนกันไป รวมถึงการหายสาบสูญอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ ทั้งอาชญากรรม พิธีกรรมของชาวลัทธิหัวรุนแรง และการจู่โจมของสัตว์ประหลาด แต่ถึงกระนั้นเราก็ไม่ได้จะส่งนายเข้าไป ในพื้นที่เขตสงวนโดยตรงหรอกนะ นายคงจะทราบดีอยู่แล้วว่า ป่าฮิตเทอร์วูดนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาล จนแมกไม้จำนวนมากได้แผ่ขยายพันธุ์ของมัน ไปจนถึงขอบเขตของพื้นที่คริปเปอร์ร็อกรัน และกลายเป็นรอยต่อ เราเรียกรอยต่อขนาดใหญ่นี้ว่า Hitherwood Fringe หรือชายป่าฮิตเทอร์วูด ผู้อยู่อาศัยส่วนใหญ่ของพื้นที่นี้ มักเป็นพวกที่มีความดิบเถื่อน ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ป่า พวกเขาจะเรียกรอยต่อนี้ว่า บ้าน ส่วนผู้อยู่อาศัยที่มากันจากพื้นที่อื่นๆในละแวก มักจะเดินทางผ่านชายขอบนี้เพื่อเข้าสู่ส่วนลึกของป่า และอย่างที่นายคงจะเดาได้ ด้วยความหวังว่า นายจะสามารถหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้ณสถานที่แห่งนี้ เราจึงได้มีกฎแยกต่างหากสำหรับการจัดส่งไปยังชายป่าฮิตเทอร์วูด และเช่นเคย โปรดอ่านมันให้ละเอียด เพื่อให้นายแน่ใจว่า นายน่ะพร้อมแล้วสำหรับการจัดส่งครั้งแรกที่ชายป่า จำไว้ให้ดีละแดริล ว่าการเตรียมตัวน่ะ เป็นสิ่งสำคัญ กฎในการจัดส่งที่ชายป่าฮิตเทอร์วูด กฎ ข้อที่ 1 ก่อนที่นายจะออกเดินทางเพื่อการจัดส่งใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับป่าฮิตเทอร์วูด โปรดทำให้แน่ใจว่า นายพกขนมแท่งติดตัวไปด้วยอย่างน้อยหนึ่งแท่ง โดยที่ขนมชิ้นนั้นจะเป็นแบบไหนหรือรสชาติอะไรก็ไม่สำคัญ ตราบใดที่มันมีน้ำตาลสูง และนายยังไม่ได้กินมันจนหมด กฎ ข้อที่ 2 เนื่องด้วยรูปแบบของชายป่าฮิตเทอร์วูด จึงทำให้การส่งมอบใดๆในบริเวณดังกล่าวนั้น จะต้องดำเนินการบางส่วนด้วยการเดินเท้า ถือว่ายังโชคดีอยู่นะ ที่มันมีพื้นที่เล็กๆใกล้กับทางเข้าชายขอบ ซึ่งนายจะสามารถจอดรถตรงนั้นได้ นายสามารถสังเกตได้ง่ายๆจากจอมปลวกขนาดใหญ่ที่อยู่ทางซ้ายมือ ขอให้แน่ใจว่านายจอดรถไว้ตรงนั้น และต้องเป็นตรงนั้นเท่านั้น ไม่เช่นนั้นนายอาจจะไม่เจอรถในตอนที่นายกลับมา กฎ ข้อที่ 3 ขณะที่นายกำลังจอดรถ จงระวังอย่าได้เข้าใกล้จอมปลวกนั้นมากจนเกินไปแล้วก็อย่าเผลอไปเหยียบ พวกมดที่เดินอยู่แถวนั้นด้วยล่ะ เหตุผลเดียวที่จุดนี้เป็นจุดที่สามารถจอดได้อย่างปลอดภัย ก็เพราะว่าเรา มีข้อตกลงกับผู้ดูแลจอมปลวกนั้นไว้ยังไงล่ะ ซึ่งการสร้างความเสียหายให้กับจอมปลวกนั้น จะส่งผลร้ายตามมาอย่างแน่นอน ซึ่งอย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ ทางเรา อาจจะต้องหาจุดอื่นให้พนักงานของเราไปจอดรถแทน และอีกอย่างก็คือ ตัวนาย อาจจะได้พบกับเหตุการณ์ ที่ทำให้นายต้องเข้าโรงพยาบาลหลังจากนั้น กฎ ข้อที่ 4 เมื่อมาถึงจุดจอดรถ ให้นายดึงแท่งขนมออกมาแล้ววางมันไว้หน้าจอมปลวก พอทำแบบนั้นแล้วก็ให้นายหันหลังให้จอมปลวก ก่อนจะดำเนินการจัดส่งต่อไป อย่าได้คิด ที่จะหันไปทางจอมปลวก จนกว่านายจะกลับมาที่รถอีกครั้ง เพราะขนมแท่งนั้นคือค่าตอบแทนสำหรับการปกป้องรถของนาย และตัวคนเก็บค่าคุ้มครองเอง ก็ไม่ค่อยชอบให้ใครเห็น ตอนที่เขากำลังเก็บมัน กฎ ข้อที่ 5 ขณะที่นายกำลังเดินไปตามแนวต้นไม้ นายจะสังเกตเห็น เส้นทางต่างๆมากมายที่จะนำพานายเข้าไปยังชายป่า ซึ่งนาย จะต้องเดินตามทางที่ปูด้วยกรวดสีดำเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ เส้นทางอื่นน่ะ มันไว้ใจไม่ได้ กฎ ข้อที่ 6 โดยธรรมชาติของสถานที่แห่งนี้ อาณาเขตของผู้อยู่อาศัยที่นี่รวมถึงเส้นทางสั้นๆที่จะนำไปสู่ที่อยู่อาศัยของพวกเขา ล้วนแต่ถูกกำหนด โดยกลุ่มเครื่องหมายที่ชัดเจน แทนที่จะเป็นที่อยู่แบบดั้งเดิมที่เราเคยให้นายไว้ จงระวัง อย่าได้เข้าใกล้เครื่องหมายเหล่านี้ เว้นซะแต่ว่ามันจะถึงคิวของนายที่จะต้องไปส่งพิซซ่าให้กับลูกค้าที่อยู่ในเส้นทางนั้น มิฉะนั้น นายอาจจะถูกมองจากเจ้าของพื้นที่ ว่าเป็นผู้บุกรุกที่ไม่พึงประสงค์ กฎ ข้อที่ 7 นับว่าโชคดีที่พื้นที่นี้ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของป่าฮิเทอร์วูด ทำให้ต้นไม้ในแถบนี้ ล้วนแต่เป็นต้นไม้ปกติทั้งสิ้น ดังนั้นมันจึงไม่เหมือนต้นไม้ต้นอื่นๆในพื้นที่คริปเปอร์ร็อกรัน แต่ถึงแม้ว่าต้นไม้พวกนั้นจะไม่ทำอะไรนาย นายก็ควรจะระวังไว้ให้ดี และอย่าได้ทำอันตรายใดๆต่อพวกมัน เพราะแม้ว่าพวกมันจะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ แต่ก็มีคนไม่น้อยเลยที่พร้อมจะเข้ามาปกป้องพวกมัน และใช้ความรุนแรงต่อใครก็ตามที่ทำแบบนั้น กฎข้อที่ 8 ดังที่เราได้กล่าวไว้ในกฎข้อก่อนหน้านี้ ต้นไม้ประจำถิ่นของป่าฮิตวูดนั้น มันเป็นแค่ต้นไม้ธรรมดา ฉะนั้นก็ขอให้นายระวังให้ดี และคอยมองหาต้นไม้ที่มันไม่มีใบอยู่เลยแม้แต่ใบเดียว จงอยู่ห่างจากพวกมันให้มากที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ เพราะนายควรจะดูออกอยู่แล้วว่าพวกมันไม่เป็นธรรมชาติเลยสำหรับแมกไม้ในป่าแห่งนี้ โดยปกติแล้วจะไม่มีพืชชนิดใดเลยที่จะสูญเสียใบของมันมากกว่า1 ใน 3ของต้น และก็ด้วยเหตุนี้เอง ต้นไม้ไร้ใบใดๆที่นายได้เห็นในป่าแห่งนี้ มันจึงไม่ใช่ต้นไม้ของจริง แต่เป็นเพียงตัวตนที่พยายามจะปลอมเป็นต้นไม้เท่านั้น กฎข้อที่ 9 มีโอกาสไม่น้อยเลยที่นายจะได้ยินเสียงผิวปากเป็นจังหวะ ขณะที่นายกำลังเดินผ่านชายป่า และเมื่อไหร่ที่นายได้ยินมัน ก็ให้เริ่มฮัมเพลงที่นายเลือกเบาๆทันที ขอแนะนำนะ ว่าเพลงที่นายเลือกน่ะ มันควรจะเป็นเพลงที่สามารถหลอนอยู่ในหูของนายได้ง่ายๆ เพราะทำนองผิวปากที่นายจะได้ยินนั้น มันเป็นอะไรที่จะทำให้นายตกอยู่ใต้มนต์สะกด นายต้องหาทางที่จะหันเหความสนใจไปจากมัน หากว่านายไม่ต้องการจะถูกล่อลวงไปแบบไม่รู้ตัว กฎข้อที่ 10 ในขณะที่นายกำลังเดินทางข้ามชายป่า ก็คอยฟังเสียงสัตว์ขนาดใหญ่ที่กำลังวิ่งไปมาให้ดี เสียงนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับเสียงของสัตว์มีกีบ ที่มาพร้อมกับเสียงสั่นไหวแปลกๆ ในวินาทีที่เสียงเหล่านั้นมันดังเข้ามาในระยะที่นายได้ยิน ก็ให้มุดตัวลงไปซ่อนที่ด้านหลังพุ่มไม้หรือหลังต้นไม้ที่ใกล้ที่สุด นอนราบลงกับพื้นจนกระทั่งเสียงนั้นมันค่อยๆจางหายไป จงจำไว้ว่านายจะต้องไม่ถูกพบตัวจากสิ่งที่ส่งเสียงเหล่านั้น เพราะว่ามันมักจะออกหาอาหารอยู่เสมอ กฎ ข้อที่ 11 สิ่งสุดท้ายที่เราจะขอเตือนเกี่ยวกับเสียงในชายป่าก็คือ นายอาจจะได้ยินเสียงต่างๆที่ร้องออกมา เมื่อนายสำรวจส่วนลึกของพื้นที่นี้ โดยปกติแล้วเสียงเหล่านี้ไม่ได้เป็นอะไรที่นายจะต้องกังวล อย่างไรก็ตาม หากเริ่มมีเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ และเสียงสะอื้นไห้ดังขึ้น พร้อมกับเสียงตะโกนว่า มันอยู่ข้างใน มันสำคัญมากเลยนะที่นายจะต้องรีบออกจากพื้นที่นั่นให้ไวที่สุด เพราะว่าเจ้าของเสียงเหล่านั้นน่ะ มันชอบนักแหละ ที่จะหาเสียงใหม่ๆมาเพิ่มให้กับคอลเลกชันของมัน กฎ ข้อที่ 12 จงสังเกตร่องน้ำแห้งเหือดที่ตัดกับเส้นทางที่นายต้องไปให้ดี เมื่อไปถึงแล้วก็ให้นายตรวจสอบทั้งสองฝั่งของมันอย่างละเอียด ก่อนที่นายจะเดินทางข้ามไปยังอีกฝั่ง ทั้งนี้ก็เป็นเพราะ ร่องน้ำที่แห้งเหือดแห่งนี้ เป็นเส้นทางที่ชาวเมืองคริปเปอร์ร็อกรันจะใช้เดินทางเข้าสู่ป่าฮิตเตอร์วูด และนายเองก็คงจะรู้ดีอยู่แล้วสินะ ว่าพวกเขาน่ะ เป็นยังไงกันบ้าง และมันก็คงจะเป็นการดีที่สุด ถ้าพวกเขาไม่บังเอิญพบนายเข้า กฎ ข้อที่ 13 ขณะที่นายกำลังเดินอยู่ในป่า นายอาจจะสังเกตเห็นริบบิ้นสีน้ำเงินขนาดใหญ่ ที่ล่องลอยอยู่ท่ามกลางแมกไม้เหนือหัวของนายขึ้นไป เมื่อได้เห็นมันแล้วก็ให้นายพยายามให้มากที่สุดที่จะไม่หันไปมองมันอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งห้ามนายหันไปมองมันโดยตรงเป็นอันขาด เจ้าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้น่ะ มันเป็นนักล่าโดยกำเนิด แต่ก็ยังโชคดีอยู่นะ ที่มันไม่สามารถมองเห็น สิ่งมีชีวิตใดก็ตามที่ไม่ได้กำลังมองมันอยู่ กฎ ข้อที่ 14 แม้ว่าเราจะหวังว่า เรื่องนี้จะเป็นไปโดยที่เราไม่ต้องบอกนายก็ตาม แต่ก็ขอเตือนนายไว้หน่อยดีกว่าว่า อย่าได้สัมผัสสิ่งก่อสร้างหรือเครื่องประดับใดๆที่มันดูแปลกตาและถูกแขวนห้อยลงมาจากต้นไม้ เพราะมันเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่า นี่นะเป็นวิธีในการดึงดูดความสนใจของใครก็ตามที่หลงเข้ามาในพื้นที่ส่วนนี้ กฎ ข้อที่ 15 ขณะที่นายกำลังเดินอยู่ ก็อย่าลืมเงยหน้าขึ้นมองยอดไม้บ่อยๆล่ะ เพราะกิ่งก้านที่อยู่ด้านล่างของต้นไม้ มันก็มักจะซ่อนสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างปัญหาให้กับนายได้อยู่ หากว่านายสังเกตเห็นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ก็ให้เลี่ยงที่จะเดินเข้าไปข้างใต้พวกมัน แต่หากเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ล่ะก็ ให้วิ่งผ่านพวกมันให้เร็วที่สุดเท่าที่นายจะทำได้ มิฉะนั้นในตอนที่นายรู้ตัวอีกที ใบหน้าของนายก็อาจจะกำลังจมอยู่กับพื้นป่า หรือที่แย่กว่านั้น คือท่อนล่างของนายมันก็อาจจะไม่ได้อยู่กับตัวนายอีกต่อไปแล้ว กฎ ข้อที่ 16 เมื่อเสร็จสิ้นการจัดส่ง และนายกำลังจะเดินออกจากป่า นายอาจจะได้พบว่าเส้นทางที่นายเดินออกมานั้น มันดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด และตามทางที่นายเดินผ่านไป ก็จะค่อยๆมีอะไรแปลกๆปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆ หากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับนายล่ะก็ ให้นายรีบกลับเสื้อด้านในออก เพื่อแก้ไขสถานการณ์โดยทันที และที่มันเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นก็เพราะ ในที่แห่งนี้มันมีผู้อยู่อาศัยรายหนึ่งที่ค่อนข้างซุกซน และชอบนักแหละที่จะยุ่งกับคนส่งพิซซ่าของร้านเรา และไม่แน่ว่า เขาอาจจะเลือกที่จะแกล้งนายโดยเฉพาะก็เป็นได้ อย่างไรก็ตาม การกลับด้านเสื้อนั้นจะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ทันที และนายก็ไม่ควรจะเจอปัญหาอะไรอีกหลังจากนี้ และนั่นก็ควรจะเป็นทุกสิ่งที่นายจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับชายป่าฮิตเทอร์วูด แม้ว่าเราจะไม่ได้มองว่าพื้นที่นี้เป็นปัญหามากนัก อย่างน้อยๆก็เมื่อเทียบกับพื้นที่ใกล้เคียงอื่นๆแล้วนะ แต่เราก็ยังคงต้องคัดคนของเราที่จะมีคุณสมบัติเหมาะสม ในการจะเข้าไปที่นั่น เพราะสาเหตุหลักๆมันก็มาจากอันตรายที่ไม่อาจจะคาดเดาได้ ด้วยความที่พนักงานของเราจะต้องเดินเท้าผ่านป่าแห่งนี้ ซ้ำร้ายผู้อยู่อาศัยในพื้นที่นี้ ต่างก็มีความอยากอาหารที่มากมาย เกินกว่าใครจะสามารถจินตนาการได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้อยู่อาศัยรายหนึ่งที่ทำให้เกิดกฎข้อที่10ขึ้นมา เรารู้จักเขาในชื่อสโคเกน มันเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นตามเสียงที่มันเปล่งออกมาใส่ใครก็ตามที่ได้พบกับมัน สิ่งมีชีวิตตัวนี้ นับเป็นภัยอันตรายต่อทุกสิ่งที่ไม่สามารถจะหนีรอดจากมันได้ แต่โดยปาฏิหาริย์บางอย่าง ทำให้เรายังไม่เคยประสบปัญหากับผู้อยู่อาศัยรายนี้แบบจริงๆจังๆสักที ทว่า มันก็ได้ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายต่อผู้ที่เข้ามาเยือนป่าฮิตเทอร์วูดหลายต่อหลายคนเมื่อไม่นานมานี้ มีรายงานเข้ามาว่า กลุ่มนักเดินป่าจำนวน 8 คนได้พบเข้ากับสโคเกนภายในป่าฮิตเทอร์วูด ในระหว่างที่กำลังเดินสำรวจป่า นักเดินป่าเหล่านี้ได้เดินออกนอกเส้นทางหลัก และถลำลึกเข้าไปในพื้นที่ที่ไกลมากๆ พวกเขาได้หลงเข้ามาในพื้นที่ที่ไกลกับเขตคริปเปอร์ร็อกรันโดยไม่ตั้งใจ และผลลัพธ์จากการทำแบบนั้น ก็ได้ทำให้นักเดินป่าจำนวน 6 คน สูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย คนที่รอดมาได้คนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส ส่วนอีกคนก็กลายเป็นผัก และไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้เป็นเวลาอีกหลายวัน ต่อมาเมื่อผู้รอดชีวิตทั้งสองคนได้สติ และพูดคุยถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเพื่อนนักเดินป่าคนอื่นๆ ในที่สุด ทั้งคู่ก็เล่าเรื่องราวที่พวกเจ้าหน้าที่ตำรวจต่างก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องที่เล่ามานั้นน่ะ มันยากที่จะเชื่อ จากคำให้การของผู้รอดชีวิตทั้งสองราย พวกเขาได้ระบุว่า กลุ่มของเขาได้ออกจากเส้นทางเดินป่าที่กำหนดไว้ ด้วยความหวังที่ว่า พวกเขาจะได้พบเห็ดที่สามารถนำมาเป็นอาหารได้ อย่างไรก็ตาม หลังจากการเดินป่ามาได้ประมาณ1 ชั่วโมง ทั้งกลุ่มก็ได้ยินเสียงของสัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่ที่กำลังวิ่งผ่านไป ตามมาด้วยเสียงของของแข็งบางอย่างที่กระทบกันไปมา หลังจากนั้นไม่นาน แหล่งที่มาของเสียงก็ได้ปรากฏขึ้นให้พวกเขาได้เห็น เจ้าของเสียงนั่นคือกวางมูสขนาดมหึมาที่ตัวสูงกว่า10 ฟุต ขนของมันฟูหนาและพันกันเป็นก้อน มีกลุ่มรากไม้และพืชพันธุ์ต่างๆถูกพันหลวมๆอยู่รอบขาของมัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าสะพรึงกว่านั้นก็คือ ใบหน้ากวางมูสของมัน เนื่องจากกะโหลกของมันถูกเผยออกมาให้เห็นจนหมด ทั้งเส้นเอ็นกล้ามเนื้อที่เชื่อมต่อกันถึงคอ ต่างก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ ดวงตาของมันยังแดงก่ำและปูดโปนออกมาจากเบ้าลึกที่ไม่มีเปลือกตาหุ้มอยู่ ลิ้นสีม่วงของมันพาดยาวออกมาให้เห็นได้ที่กรามล่าง ฟันของมันแหลมคมอย่างที่ไม่ควรจะเป็นสำหรับสัตว์กินพืช ทันใดนั้นเจ้าอสูรน่ารังเกียจก็หันหัวกะโหลกอันน่าสะพรึงของมัน ไปที่ทางเหล่านักเดินป่าและเปลี่ยนทิศทางทันที มันพุ่งเข้าหาพวกเขาพร้อมกับเสียงที่ฟังดูเหมือนคำพูด
Skogen, skogen.
ภายในไม่กี่วินาที สัตว์ประหลาดตัวนั้นก็กระโจนขึ้นไปอยู่เหนือหัวของกลุ่มคนที่กำลังตื่นตระหนก และกระชากคนในกลุ่มออกจากพื้นที่อย่างดุเดือดในขณะที่พวกเขากำลังวิ่งหนีตาย ในแต่ละครั้งที่มันจับได้หนึ่งคน มันจะเขย่าผู้โชคร้ายคนนั้นหนึ่งครั้ง ก่อนจะกลืนเขาเข้าไปทั้งตัว จากนั้นมันก็จะหันไปล่าตัวคนอื่นต่อ กลุ่มคนที่กำลังหวาดผวาต่างก็พากันหนีไปคนละทิศคนละทาง ในขณะที่มันค่อยๆเดินตามพวกเขาไปอย่างใจเย็น นักเดินป่าคนที่ได้รับบาดเจ็บได้อ้างกับเราว่า เหตุผลเดียวที่เขารอดมาได้ก็เป็นเพราะ เจ้าสัตว์ร้ายมันได้จับโดนกระเป๋าเป้ของเขาแทนที่จะเป็นส่วนอื่น ทำให้ในตอนที่มันสะบัดเขาไปมา ร่างของเขาก็หลุดออกจากกระเป๋าเป้และถูกซัดกระเด็นไปติดอยู่บนยอดไม้ และด้วยเหตุผลที่นักเดินป่าไม่อาจจะเข้าใจได้ ดูเหมือนว่าเจ้าสัตว์ร้ายจะไม่สามารถหาเขาพบ จริงอยู่ที่ว่ามันยังคงเดินตามมาหาเขาอยู่พักหนึ่ง ราวกับว่ามันรู้ว่าเขาจะต้องอยู่แถวนี้แน่ๆแต่ไม่ว่ามันจะหายังไง มันก็หาเขาไม่เจอ เมื่อไม่มีท่าทีว่ามันจะหาตัวเขาพบ ไม่นานนัก มันก็ล้มเลิกการตามหาตัวเขาและบ่นงึมงำออกมาว่า
Skogen tia, skogen ta.
ก่อนที่มันจะรีบวิ่งและออกไล่ตามคนอื่นๆในกลุ่มต่อไป ปล่อยให้นักเดินป่าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งขณะนี้กำลังนอนขดตัวอยู่ที่โคนต้นไม้ และแทบจะไม่รู้สึกตัวแล้ว แต่ก็ด้วยความโชคดีบางอย่างที่สมาชิกคนอื่นในกลุ่มของเขา ได้มาพบตัวเขาเข้าในขณะที่เธอกำลังหลบหนี ด้วยความตื่นตระหนกเธอรีบพยุงเพื่อนนักเดินป่าให้ลุกยืนขึ้น และเมื่อรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะเดินได้ เธอจึงพยุงเขาให้ลุกขึ้นจากพื้นแทน และแบกเขากลับไปที่ศูนย์ต้อนรับของอุทยานอย่างยากลำบาก เมื่อไปถึงที่หมาย เจ้าหน้าที่แพทย์ก็รีบนำเขาทั้งสองคนส่งโรงพยาบาล ผู้รอดชีวิตทั้งสองคนนั้นไม่อาจจะรู้ได้เลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นๆในกลุ่ม แต่เมื่อพิจารณาถึงเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดจากสิ่งที่หญิงสาวได้ยินขณะที่เธอกำลังวิ่งหนี เธอก็ไม่ค่อยจะมั่นใจแล้วว่า มันจะมีใครหน้าไหนที่สามารถรอดพ้นเงื้อมือของมันไปได้ แน่นอนว่านั่นไม่ใช่สิ่งน่ากลัวเพียงสิ่งเดียวที่เกิดขึ้นใกล้กับพื้นที่นั้น มีหญิงสาวคนหนึ่งได้อ้างกับเราว่า เธอเห็นริบบิ้นขนาดใหญ่ที่ลอยลงมากินแฟนหนุ่มของเธอต่อหน้าต่อตา บางก็ได้แจ้งเข้ามาว่า มีคนได้พบเห็นมือขนาดใหญ่คู่หนึ่ง ที่เอื้อมลงมาจากต้นไม้และหนึ่งนักเดินป่าขึ้นไปอย่างรวดเร็วจนตัวเขาเองก็แทบจะมองไม่ทัน มีเด็ก2-3 คนได้พยายามจะยืนกรานกับเราว่า ไม่นานมานี้ เพื่อนของพวกเขาหลายคนได้ติดตามเด็กผิวขาวซีดเข้าไปในป่า และพวกเขาก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย พวกเขายังได้บอกด้วยว่า เด็กคนนั้นได้ผิวปากเป็นท่วงทำนอง ที่ทำให้พวกเขารู้สึกคล้อยตามจนไม่อาจจะขัดขืนได้ นอกจากนี้ยังมีชายคนหนึ่งที่ได้ออกปากสาบานมาว่า เขาถูกต้นไม้ที่แห้งตายแล้ว พยายามจะใช้กิ่งก้านของมันบีบรัดคอของเขา โดยสรุปแล้วชายป่าแห่งนี้มีเรื่องราวของความตายและความโชคร้ายมากนับไม่ถ้วน พวกมันต่างถูกสุมเอาไว้อยู่ข้างใน และรอวันที่ผู้โชคร้ายรายใหม่จะย่างกรายเข้าไป และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เป็นผลโดยตรงจากการที่พวกเขา ต่างก็ไม่รู้ว่าตนควรทำอย่างไร ในสถานการณ์ต่างๆที่พวกเขาได้เผชิญ ดังนั้นแดริล นายจะต้องแน่ใจจริงๆว่านายเข้าใจกฎของชายป่าแห่งนี้ ก่อนที่นายจะลุกล้ำเข้าไป เพราะนายเองก็คงไม่อยากที่จะต้องกลายเป็นเรื่องเล่า เรื่องต่อไปหรอกนะ จนกว่าเราจะได้พบกันอีกครั้ง ขอให้นายรักษาตัวไว้ให้ดี เพื่อการจัดส่งครั้งต่อไป ขอแสดงความนับถือ นิก และริกคาสติโล